เริ่ม
ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดเรื่องสาหร่ายสไปรูลิน่าเนาะ สาหร่ายสไปรูลิน่ามันคืออะไร เบื้องต้นเลยคือมันเป็นสาหร่ายสีเขียวกับน้ำเงิน รูปแบบเป็นเกลียว เขาถึงเรียกว่าเป็นสาหร่ายเกลียวทอง ทีนี้มีความพิเศษยังไงนะ สาหร่ายสไปรูลิน่าใช้ตั้งแต่ชนเผ่าแอซเท็กมาเป็นพันปีแล้ว เพราะฉะนั้นตัวนี้ปลอดภัยมาก แล้วมันดังขึ้นมาอีกทีเนี่ยเพราะว่าญี่ปุ่นนะครับ เจอระเบิดลงที่ฮิโรชิมานางาซากิ เพราะฉะนั้นจะมีกัมมันตรังสีเต็มเลย หลังจากนั้นมีเชอร์โนบิลอีกโรงไฟฟ้ากัมมันตรังสี โรงไฟฟ้าปรมาณูที่กัมมันตภาพรังสีรั่วไหลนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาไม่สามารถทาน ปลาทานเนื้อทานผักได้ เขาพยายามหาอาหารว่าอาหารตัวไหนนี่ที่มีคุณประโยชน์ที่ดี แล้วก็เป็น superfood สามารถดูดซับกัมมันตรังสีได้ ดูดซับโลหะหนักได้ นักวิทยาศาสตร์ก็เลยเจอว่าสาหร่ายสไปรูลิน่าเนี่ยช่วยได้ นอกจากนั้นยังมี UN บอกว่าเป็นอาหารแห่งอนาคต NASA บอกว่าสามารถใช้สไปรูลิน่าอยู่บนนิคมอวกาศได้ WHO บอกว่าสาหร่ายสไปรูลิน่าใช้เป็น superfood ได้ ดีขนาดนี้แล้วสาหร่ายสไปรูลิน่ามันมีอะไรอยู่อย่างนั้นบ้างนะครับ 1. สาหร่ายสไปรูลิน่ามีสีเขียวเข้ม เพราะนั้นมีคลอโรฟิลล์สูงนะครับ คนที่ไม่ทานเนื้อทานผักก็รู้อยู่แล้วว่าทานเนื้อร่างกายเป็นกรดนะครับ ร่างกายจะอักเสบกลัวการเป็นมะเร็งอย่างเงี้ย ก็จะทานผักนะครับ เพราะฉะนั้นทานผักหนึ่งได้คลอโรฟิลล์จะสามารถปรับให้ร่างกายเป็นด่างได้ 2. สาหร่ายสไปรูลิน่ามีโปรตีนสูงมาก เมื่อเทียบโปรตีนกรัมต่อกรัมแล้วเนี่ย จะมีโปรตีนสูงมากกว่าเนื้อสัตว์ทุกชนิด และเนื้อสัตว์ที่มีโปรตีนสูงที่สุดคือเนื้อวัวนะครับ เชื่อไหมสาหร่ายสไปรูลิน่ามีโปรตีนสูงกว่าเนื้อวัว 3-5 เท่า ถ้าพูดถึงเบต้าแคโรทีน เราจะนึกถึงแครอท สาหร่ายสไปรูลิน่ามีเบต้าแคโรทีนสูงกว่าแครอทเกือบ 10 เท่านะครับ นอกนั้นยังมีแคลเซียมบำรุงกระดูก ฟอสฟอรัส แมกนีเซียม เสริมในการบำรุงกระดูก ป้องกันร่างกายเป็นตะคริว ช่วยทำให้นอนหลับสบายขึ้นนะครับ ซิงค์ ซิลิเนียม โครเมียม เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันให้ร่างกาย แล้วก็ธาตุเหล็ก คนทานเจจะขาดธาตุเหล็ก เพราะธาตุเหล็กเนี่ยจะมีมากในไข่ไก่ ตับ แล้วก็เนื้อแดงนะครับ ซึ่งสาหร่ายสไปรูลิน่ามีธาตุเหล็ก วิตามิน A บำรุงสายตา วิตามิน B2 บำรุงสมอง กลุ่มวิตามิน B1 2 3 5 6 บำรุงปลายประสาทนะครับ ได้มีวิตามิน K บำรุงเลือด วิตามิน E นะครับ เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ วิตามิน C ช่วยหลอดเลือด มีเกือบครบเลยนะครับ ทั้งโปรตีนและธาตุวิตามิน เขาถึงบอกว่าสาหร่ายสไปรูลิน่าเนี่ยเป็น plant based diet แล้วก็ plant based protein นะครับ ที่มีโปรตีนสูงที่สุดในโลกนะครับ ดีอย่างนี้แล้วเข้าโปรเลยดีกว่านะครับ ถ้าคุณสังเกตว่าอาการร่างกายขาดโปรตีน ร่างกายอ่อนล้าเหนื่อยง่ายภูมิคุ้มกันต่ำป่วยบ่อย ผมร่วงหลับยากแผลหายช้าผิวหยาบกร้านดูแก่กว่าวัย บางรายกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะครับ วันนี้ สาหร่ายสไปรูลิน่า1กระปุก 60 เม็ดราคาปกติกระปุกละ 490 บาท วันนี้ซื้อ 4 รายการนี้พิเศษแถมอีก 4 กระปุกรวมกันเป็น 8 กระปุก กระปุกหนึ่งมี 2 เม็ดนะครับทานได้ถึง 8 เดือนนะครับ จากราคา 3,920 บาท เหลือเพียง 1,490 บาท โทรมาได้เลยนะครับ ตอนนี้ที่ 026661066 ย้ำนะครับ 026661066 ฟรีค่าจัดส่งและเก็บเงินปลายทางนะครับ หรือว่าจะไลน์ได้ที่ Line @jspsale นะครับ มีตัว @jspsale Line @jspsale แล้วส่อง QR code ได้เลยนะครับ มาตรฐานการผลิตล่ะเป็นยังไงบ้างนะครับ 1 เราใช้เทคโนโลยีของแคนาดา เนื่องจากสาหร่ายสไปรูลิน่าเนี่ยมันสามารถดูดซับโลหะหนักได้ ดูดซับสารพิษ แม้แต่ดูดซับกัมมันตรังสีสงสัยใช่ไหมว่ากัมมันตรังสีคืออะไร Wi-Fi จอสีฟ้า แล้วก็ radioactive คลื่นต่างๆที่อยู่เต็มท้องฟ้าเรามองไม่เห็น ตัวเนี้ยมันอาจจะไปทำลายเซลล์ทำลาย DNA ได้ เราปกป้องตรงนี้กันดีกว่านะครับ เราเลี้ยงด้วยระบบปิดนะครับ ใช้น้ำ RO ด้วยเทคโนโลยีของแคนาดานะครับ ด้วยสาหร่ายสไปรูลิน่าที่สะอาดบริสุทธิ์ที่สุดเข้าสู่ร่างกายสามารถดูดซับสิ่งที่ไม่ดีออกมาได้นะครับ และโรงงานที่เราใช้นะครับก็คือโรงงาน JSP มาตรฐานมหาชนนะครับ มี GMP ISO ฮาลาลนะครับ เจทานได้ พี่น้องอิสลามทานได้ ที่สำคัญคือแบรนด์สุภาพโอสถอยู่คู่คนไทยมาแล้วกว่า 70 ปี เพราะนั้นมั่นใจได้เลยนะครับว่าแบรนด์สุภาพโอสถไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอน คุณภาพดีขนาดนี้แล้วการทานวันละ 2 เม็ดนะครับ จะทาน 2 เม็ดถึง 6 เม็ดก็ได้ ถ้าไม่ได้รับโปรตีนเลยนะครับ เข้าโปรนะครับ ย้ำนะครับ ถ้าร่างกายขาดโปรตีน ร่างกายอ่อนล้า คุณรู้สึกเหนื่อยง่าย ภูมิคุ้มกันต่ำลง ป่วยบ่อย ผมร่วงหลับยากแผลหายช้าผิวกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะครับ ทานเลยนะครับ 1 กระปุก 60 เม็ดราคาปกติ 490 บาทมาในวันนี้ 4 แถม 4 3 9 2 0 เหลือ 1490 โทร 026661066 นะครับ ย้ำนะครับ 026 106 4 5ส่งไปทาง @jspsale สแกน QR Code ได้ อย่าลืมนะครับ การทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ ในสัดส่วนที่เหมาะสม นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ดื่มน้ำตามที่อย.ท่านว่านะครับ ออกกำลังกายนะครับ แต่ถ้าคุณไม่สามารถทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ในสัดส่วนที่เหมาะสม เช่นผู้สูงอายุนะครับ ไม่มีฟันจะเคี้ยว ดื่มนมท้องเสียนะครับ กินถั่วท้องอืดนะครับ อยู่บ้านหลังเกษียณหรือแม้แต่ work from home ไม่ได้ออกกำลังกาย รู้สึกปวดกล้ามเนื้อเพราะกล้ามเนื้อเริ่มอ่อนแรงนะครับ กล้ามเนื้อสูญเสียไป อ้วนง่ายนะครับ รู้สึกว่าหดหู่เพราะอยู่เป็นภาระหรือเปล่า เราอย่าคิดอย่างนี้ เราให้สาหร่ายสไปรูลิน่าช่วย เด็กๆ ร่างกายต้องการการเติบโตที่สมวัย ถ้าเราลูกๆตัวสูงขึ้นมา มีบุคลิกภาพที่ดี หน้าที่การงานอนาคตก็จะดูสดใสขึ้นอีกหน่อยนึงนะครับ คนวัยทำงานนะครับ รีบเร่งกินแต่อาหาร frozen กินแต่อาหารแช่แข็ง กินอาหารไม่มีประโยชน์นะครับ มีแต่สารกันบูดสารกันเสียสารให้สีสารต่างๆ นานานะครับ เรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมร่างกายเนี่ยแข็งแรงอยู่เลยทำไมนอนก็ไม่หลับตื่นมาก็ไม่สดชื่นพละกำลังหายไปไหนหมดนะครับ เพราะได้รับสารอาหารที่ไม่ดีและไม่เพียงพอเพราะนั้นให้สาหร่ายสไปรูลิน่าก็กลับมาย้ำนะครับ ถ้าคุณมีอาการอย่างนี้ 1 2 3 4 แล้วก็เข้าโปร ครบ 7 นาที